เอามาจากข้างล่าง
ไปพี่เหรอ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
นี่แล้วก็เป็นวันเกิดน้องแก๊ปนะครับ ก็เพิ่ง
วันไหนวันไหน
วันที่ 14 นี่
ว้า
14 กุมภาเกิดคนอะไรเกิดวันวาเลนไทน์วะ ครับมาอีกรอบนึงแล้วครับ เมื่อกี้เกิดอุปสรรคแต่ว่าฝนตก ใช่เอารถอะกำลังจะรถไปแต่งหน้าทำผม แล้วก็กำลังจะไปถ่ายฟู้ดทักนะครับ แต่ว่าฝนตก ก็เลยต้องรอตอนเย็นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลง ในโซเชียลนี่จะบอกเลยว่า เดี๋ยวผมจะถ่ายขอบคุณดีๆอีกรอบหนึ่งนี่ครับฝนตกพื้นแฉะมากเลย ก็ต้องรอตอนเย็นครับพี่มิกสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศปิดกองซีรีส์นะครับ ก็วันสุดท้ายแล้วรู้สึก ตื้นตันมากๆเพราะว่ามันเป็นภาพบรรยากาศสุดท้ายจริงๆหมายถึงว่าในเรื่องนะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องอื่นอีกนี่ ครับ นี่ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ครับอย่าลืมไปติดตามเพจ A Time 26 Official ด้วยครับผม บอกเลย เตรียมข่าวสารนี่ก็สวัสดิ์ของเรานะครับคนที่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้เราเอง
หยิบไปยังไงอ่ะ เลยเหรอ
เจอกัน
เดี๋ยวผมกิน
บ๊ายบาย
เจอมึง
เจอกัน เตอร์ฝากหน่อย ติดตามพัตเตอร์
อย่าลืม ครับพัตเตอร์ครับ
ดี
ต้องบอกอ๋อพัตเตอร์เอพัตเตอร์ทำ26ครับพัตเตอร์จุดพยาครับ
นี่
เฮ้ยเจอกันเนี่ยกูไปก่อน
เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ไปไปดีพี่ เอา ครับก็เวลาก็ผ่านไปเร็วมากๆเพื่อนๆก็ทยอยกันกลับไปแล้วนะครับ ครับผมรอดูซีรีส์ครับ รถใกล้ถอดเหล็กหรือยังรถไม่ได้ดัดเหล็กนะครับรถดัดใสนี่เห็นว่า คือมันใสมากจนแบบ มันแทบไม่ค่อยเห็นเลยอะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่เอกกี้บ๊ายบาย ครับก็ตอนนี้นะครับก็อยู่ในบรรยากาศของ ห้องแต่งหน้านะครับทุกคน ก็ นั่นแหละ
เฮ้ยขอโล่แล้วส้มหน่อย
จริงผมก็แอบขโมยของไปใช้บ้างครับล้อเล่นนะอันนี้บอกล้อเล่นล้อเล่น
หยิบเลยหยิบเลย
สวัสดีครับ
ตอนแรกผมจะงงมันเกิดอะไรวะ
หนูมีถ่ายอีกหลายซีนไหมครับลูกวันนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่กี่ซีนแล้วแล้วก็จะได้กลับแล้วครับ ก็รถจบซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็จะได้เปลี่ยนสีผมแล้วครับทุกคนเย้ ก็มาดูกันว่าสีผมต่อไปจะเป็นสีอะไร รถกำลังจะไปทานเลยครับคือรถมาก็ประมาณบ่ายบ่ายแล้วแล้วก็ รถไปกินข้าวเที่ยงแล้วกำลังจะไปกินน้ำแข็งใสแต่ว่าฝนตกก่อนก็เลย ไม่ได้กินครับแต่ว่าน่าจะกินตอนเย็นแทนครับ รอดูสีผมครับว่าสีต่อไปจะเป็นสีอะไร ครับผม เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยทุกคนก็ แป๊บเดียวเอง ก็จะได้จะปิดกองแล้วแล้วก็จะได้แบบมีผลงานออกไปให้ทุกคนดูอย่าลืมนะทุกคน 18 กุมภาพันธ์นี้นะครับ Our Day รักได้ไหมนะไม่ยิ้มตอนแรกนะครับทางช่องวัน 31 เวลา 5 ทุ่มตรงนะสำหรับใครที่เกาะจอรอดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับไปดูได้ที่ย้อนหลังได้ AIS Play นะครับผม ใช่ตอนนี้คือฝนตกหนักมากครับทุกคน บ๊ายบายสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ จริงเหรอครับมันเป็นที่เน็ตออฟโรดหรือว่าเป็นที่ IG อะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าเราจะได้ทำสีผมอะไร รอดูเลย นี่เอารถมาไลฟ์ IG แล้วนะครับทุกคนอัปเดตชีวิตหรือว่า Activity ออฟโรดกันหน่อย ได้ครับ เย้ รอดูเลยครับทุกคน พัตเตอร์เราขอแมสนายหน่อยได้ป่ะแมสเราขาดอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้แมสผมขาด พี่แต้มสวัสดีครับ เสยไปเลยสิครับเอ้ย ดูดิ มันยุบเข้าไปเลยอ่ะ นี่ ทุกคนก็ตอนนี้เขากำลังถ่ายกันอยู่ส่วนผมอะรอเข้าซีนนะครับ ตอนเย็น ตั้งต้นสวัสดี ได้ครับสำหรับใครที่รอดูออฟโรดเล่นเกมนะครับทวิตไปติดตามออฟโรดได้นะครับชื่อทวิตว่า offroad_ktp รถถอดแมสดีกว่าเนาะมันรัดเพราะว่าในห้องมันก็ไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่มีนิดเดียวอันนี้คือข้างนอกนะครับ ครับก็ไปติดตามรถได้นะครับสำหรับใครที่รอดูรถเล่นเกมก็สำหรับ Twitch นะครับ offroad_ktp ครับผม อันยอง ดูนาฬิกาหน่อยครับนี่ครับนี่ครับนี่ สวยมาก มีคนซื้อให้ครับ ได้ครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับฝนตกอย่าลืมกางร่มกันนะครับอย่าโดนฝนนะเดี๋ยวจะไม่สบายเอา นี่ตอนแรกเอารถตอนไลฟ์ตอนแรกยังเป็นยายน้องอยู่เลยตอนนี้เตรียมกลายร่างเป็นน้องจอร์จแล้วครับเฮ้ย เป็นจอร์จแล้วครับ ช่องทางการติดตามนะครับนี่ pin comment เป็นแล้วนะครับ
ต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายพัตเตอร์บ๊ายบายกลับดีๆนะ ไว้เจอกัน ครับ ใช่มีแฟนคลับซื้อให้นะครับสำหรับนาฬิกานะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับอันนี้แบบว่าแฟนคลับซื้อให้แล้วก็จริงๆแบบว่าของที่แฟนคลับซื้อให้รถหลายอย่างคือรถเอาไปแต่งห้องด้วยแล้วก็เอารถก็ได้ใส่ด้วยครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้อัพโหลดนะครับทุกเทศกาลเลยจริงๆขอบคุณมากๆครับ ใช่ ใส่บ่อยมากครับมันใส่สบายดีครับ สวัสดีครับพี่นัทเป็นไงบรรยากาศมาเข้าไลฟ์หน่อยบรรยากาศในกองวันสุดท้าย
สวัสดีครับ
ใช่รู้สึกเป็นไงบ้างพี่
รู้สึกอะไรรู้สึกเหงาแล้วกัน
รู้สึกเร็วมันเร็วมากเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทำให้เราทั้ง 14 คนมาเล่นด้วยกันหลังจากนี้ก็อาจจะแบบว่า
รู้สึกเหงารู้สึกเหงา ใช่ใช่ใช่
รวมกันยากแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะสิต้องรอดูต่อไป
ต้ องเนี่ยให้แฟนคลับ support เนี่ยติดตามพี่นัทได้นะครับ IG มีกล้ามใหญ่มากไหนโชว์กล้ามหน่อยสิ
อืม
โชว์ของหน่อยต้องดูเราดูในซีรีส์ว่า
เออ
ไอ้นี่คือน้ำจิ้มนะครับบอกเลยว่าในซีรีส์เขาอะ คือแพรวพราวมากทุกคนบอกเลย
ใครแพรวๆนะ
พี่แพรวพราวมาก
เราพี่หรือเรา
พี่
อ๋อ
พี่ไหนฝากติดตาม IG พี่หน่อยชื่ออะไร
ครับก็
IG อะไร
WT นะครับฝากติดตามด้วยครับ
ได้โอเค สุดยอดแพรวพราวหน้าครับ
ไม่สู้ไม่สู้
ติดกลับทันที พี่นัทฝากวางลงนะทันที
ครับตอนนี้นะครับก็ได้มีแอดมินเพจ A Time 26 Official เข้ามาดูแล้วครับว่ารถจะหลุด spoil อะไรบ้าง บอกเลยนะครับว่าเด็กในสังกัดนี่ขายของและขายของเด็กในค่าย A Time 26 ของเราทุกคนบอกเลยว่าแต่ละคนนี้เด็ดมากเลยมีของดีมากเลยครับ
ของจริงฮะ
ของจริงของจริง ยิ้มแบบเห็นตา ได้ไหมทุกคนรถฝืนยิ้มแบบเห็นตา รอดูรถเต้นเพลงของพีพีอยู่นะ เลยเหรอ มีคนบอกว่าไม่อยากให้รถเต้นนี่หว่า บอกเลยที่เห็นเอารถนะว่ายายน้องมีกล้ามอ่ะบอกเลยคือเด็กเอทาม26ทุกคนแบบว่ามีกล้ามแบบแน่นๆบอกเลย แน่นๆจริงๆ น้องบุญสวัสดี อะไรผมหลุด spoil อะไรไม่มีเลย สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ food truck วันนี้มากครับแฟนคลับทุกคนชาวเดอะเวย์ทุกคนขอบคุณมากจริงๆรู้สึกว่า มันแบบเป็นตลาดนัดตลาดแบบบรรยากาศดีมากไม่ใช่แค่แฟนคลับโอรสเองนะก็สำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ พี่อู๋สวัสดีเราเจอกันอีกแล้วทำอะไรอยู่ครับตอนนี้พี่อยู่กองซีรีส์ครับน้องบุญ นี่พี่อู๋มาแล้วหนึ่ง มีคนแอบมาดูมีคนแอบมาดู ครับ เป็นไงทุกคนทานข้าวหรือยังครับ จัดฟันได้4 เดือนเองครับ เนี่ย4 เดือนเองแป๊บเดียวเองยังไม่นานมากเลยครับ ยายน้องยายน้องก็มากินแล้วทำไมรู้สึกว่าแชทกับที่รถพูดอยู่มัน delay อะครับ แชทมัน delay มากเลย ใช่ไหมแก๊ป
จริงเหรอครับ
บอกเลยว่ามัน delay มากคือตอนนี้พี่พูดไปใช่ไหมแต่ว่าแชทมันอะมันเพิ่งขึ้นมามันช้ากว่าเยอะเลยเฮ้ย
อ่ะ ช้ากว่า
เอาอะ
มาคุณแม่สวัสดีคุณแม่ครับสวัสดีคุณแม่คอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับแม่คอปเปอร์สวัสดีครับ บอกเลยว่าเนี่ยคือแบบว่ามัน delay มาก delay จริงๆน่าจะเป็นที่ IG แหละ
เป็นที่เน็ตด้วยเหรอพี่ น่าสัญญาณ
โยโย่ พี่อู๋สวัสดีแก๊ปว่ะ
พี่อยู่สวัสดีครับพี่อยู่สวัสดีครับ
พี่อู๋สวัสดีครับ เรียกมาสวัสดีเลย ครับ ไปติดตามได้นะครับน้องแก๊ปนะครับ พี่ตู่อ้า เฮ้ย เฮ้ย เลยเหรอ ใช่เหรอพี่อู๋มาทำอะไรอ่ะ มีคนหนึ่ง หึงหนึ่งอัตรา เลยบอ เลยบอเลยบอ ครับฝนตกระวังป่วยกันด้วยนะครับทุกคน <laughs> ครับ โอเคทุกคนนะเราต้องแบบว่าปิดไลฟ์แล้วเพราะว่าเราต้องไปเตรียมตัวเข้าซีนต่อไปแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้มาให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนิดเล็กๆน้อยๆในกองว่ะในกองครับแล้วตอนนี้เขากำลังถ่ายกันอยู่ส่วนรถลงมานั่งแบบว่าอ่านบทรอ ครับดูแลสุขภาพด้วยนะคนอย่าโดนฝนนะครับ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เราดูติดตามซีรีส์ด้วยนะครับตอนแรก18กุมภาพันธ์นี้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ Our Day รักได้ไหมนายไม่ยิ้มนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ A Time 26 Official ด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็น IG TikTok Twitter ครับแล้วก็ Facebook นะครับไปติดตามกันด้วยนะครับทุกคนจะมีคอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนครับบอกเลยว่าเด็ก A Time 26 ทุกคนแบบว่างานดีมากๆเลยครับ พี่แฟรงค์สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย